ครับ
สวัสดีครับบังมาครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ทีมงานสิงห์มาวินก็ชื่นมื่นเลย
ใช่ครับวันนี้ก็ยินดีกับน้องเขาด้วยพอดีน้องก็ต่อยแทนด้วยวันนี้ใช่ไหมพอดีไอ้น้องน้องเบียร์ มวยรายการเขาด้วยวันนี้ใช่ครับพอดีจังหวะ
ครับ จังไอ จังหวะที่ฝั่งนู้นเขาอัดฉีดสี่แสน
ใช่ครับจังหวะมันจังหวะพอดีมาซ้ายขวาแล้วจังหวะตรงนี้มันอยู่ที่ที่เจ้าเขาเดินมาหาเราพอดีเราจิ้มซ้ายตรงพอดีแล้ว
ครับ ไอ้ลูกที่น็อกคู่ต่อสู้ได้ลูกที่เอาหมัดลงเนี่ยเป็นลูกเทรนของมันหรือเปล่าครับใช่ไหม
ก็ตรงนี้ก็ลูกเก่งของมันอยู่แล้วลูกลูกดักต่อยตรงครับตรงนี้มันอยู่ที่จังหวะด้วยแล้วจังหวะเขาเดินมาหาเราพอดีเลย
ครับ
ขึ้นซ้ายตรงครับ
มองถึงอนาคตน้องยังไงครับวันนี้
วันนี้ก็ ใช่ครับตรงนี้ก็อยู่ที่ตัวเขาด้วย
มีโอกาสที่จะไปต่อสามยกไหมครับ
มีสิทธิ์ตัวว่าต่อยเดินเดินหน้าครับเดินหน้า
เดือนหน้าของของรายการ
ใช่เดินหน้าใช่มวยวันครับ
อ๋อมวยวัน
ใช่ครับใช่น่าเป็นมวยวันครับ
ครับฝากถึงแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับบังมะ
ก็ฝากฝากเชียร์แฟนคลับค่ายมวยสิงห์มาวินด้วยครับทุกคนนะครับช่วยฝากเชียร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับก็จะเป็นทีมงานบรรยากาศของเดี๋ยวน้องไปรับอาชีพครับบนล็อกครับ